สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบกับคัตเตอร์ ของเขา นะวันนี้มาดูซิว่า เรามีอะไร มาเล่นกัน รองเท้าสีดำเอ้ยไม่ใช่ถุงสีขาว ไปกันใหญ่แล้วฮะ มีรอยฉีกนะ นิดหนึ่ง อันนี้เราก็สังเกตกันส่วนตัวพูดกันตรงๆเลย เนี่ยมีรอยฉีก แล้วก็สกอตเทปมาแปะไว้ปกติซองแบบนี้จะไม่มีรอยฉีกแบบนี้ นะก็คือฉีกมาดูประมาณนี้ แล้วก็สกอตเทปแปะไว้ บางทีก็อ่อนใจนะ กล่องสีน้ำตาล ไม่มี bubble มันคือกล่องของ Xtep ว้า สีสวย 11:45 ตามเคยนะ กับแบรนด์นี้ ไม่ค่อยพลาดนะ น้อยน้อยคู่มาก คืออย่างมากก็คือแค่ใหญ่ไปนิดหนึ่งใหญ่ไปประมาณ1 ใน 3เบอร์ด้วยไม่ได้ใหญ่ไป ถึงครึ่งเบอร์แต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำการ ลดไซส์ครึ่งไซส์สำหรับยี่ห้อนี้นะครับนอกจากคุณเป็นคนใส่รองเท้า เพิ่ม 1.5 ไม่ได้เพิ่ม 1 แบบคนอื่นเขานะ ดูนิดหนึ่งนะครับ 1 วัดเท้าได้เท่าไหร่บวก 1.0 นั่นคือตรงไซส์หรือ true to size นะครับ ส่วนบวก 1.5 คือเรียกว่า plus 0.5 หรือบวก 0.5 นะครับ เราไม่เรียกตรงไซส์นะ ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ ฮึบ ฮึบ ฮึบรุ่นอะไร ใครทราบบ้าง หน้าตามันคล้ายกันหมดนะ มีตัว X Xtep เขาเขียนว่า Air Comfort แถมบอกมาตรงนี้ได้ว่า Pace 5.0 Pace 5 นี่มันอย่างซิ่งเลยนะ นี่คือ 5 Speed 3.0 นั่นเองนะ 5 Speed 2.0 เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับเคยแกะกล่องกันไปแล้ว หน้าตาจะตุ้มตุ้ยกว่านี้พอสมควรนะฮะเจ้า 3.0 ดูเพรียวขึ้นนะครับ 2.0 เป็นรองเท้าที่มั่นคงนะแล้วก็มีความ แน่น แต่ไม่ได้แน่นนุ่มแน่นนะครับ ถ้าเทียบกันจริงๆ 5 Speed จะนุ่มกว่า 2,000 km 3.0 ยังเห็นได้ชัด ถ้า 2,000 km 2.0 เนี่ยนุ่มจริง นะ ต่างกันไปเลย 2.0 ผมก็รู้สึกว่ามันนุ่มไปนิดนึง 3.0 ก็รู้สึกตึงไปนิด แต่ถ้าให้เลือกจริงผมเลือก 3.0 มากกว่านะ เพราะว่ามัน เปลืองแรงน้อยกว่า นวดไปสักพักก็โอเค เมื่อเช้าได้ถาม ที่สวนนะฮะ ว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าพูดกันจริงๆ คือเหมือนกับว่า อยู่ที่ ดั้งเดิมคุณใส่รองเท้าอะไรมานะครับ ดั้งเดิมคุณใส่รองเท้าที่มันนุ่มมาก หรือว่าคุณชินแต่กับรองเท้า แตะนุ่มเหยียบขี้อะไรประมาณนั้นนะ ก็ รองเท้าอะไรก็จะแข็งไปหมดนะ หรือว่าเป็นพวกMax Cushion ที่นุ่มมากๆ สลายแรงมากๆนะรองรับดีมากๆ พวกนั้นก็จะนุ่มมากเช่นกัน แต่มันก็จะต้องแลกมาด้วย นะแรงที่เราต้องใช้ยกรองเท้าเยอะกว่า รองเท้าที่แน่นก็จะน้อยกว่า เมื่อเช้าที่ถามเนี่ยเขามาจาก Combat เขาบอกว่ารองเท้านุ่มมาก 2,000 km นะนุ่มมาก 2,000 km 3.0 เนี่ยนุ่มมากเด้งมาก เขาบอกว่ากำลังดีเลย เขาเคยใส่ Ultra Boost วิ่งแล้วเขารู้สึกว่ามันหน่วงเกินไปอ่ะเรากลับมาที่เรื่องของเรากัน นี่ ลืมบอกน้ำหนัก 296 กับ 298 นะ มันเป็น เรียกว่าเป็น daily แบบค่อนไปทางเกือบ Max Cushion แล้วมันหนากว่า มันใหญ่กว่า มันกว้างกว่า มันคล่องตัวน้อยกว่า 2,000 km นิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่เท่ากับพวก plus แต่อย่างใดนะ แล้วก็คนละแนวกับชิงยุนอะไรประมาณนั้น นะ ไม่ต้องถามถึงพวก One Piece นะ One Piece ถือว่าเป็นรองเท้าที่ เร็ว นะ ซ้อมเร็วรองเท้า tempo ออกแนวเดียวกับบอสตัน นี่ โอ้ นะ เอ๊ะ เมื่อเช้าเราแกะรองเท้าอะไร อันต้า ตอนแกะอันต้าผมลืมไปอย่างหนึ่งนะ ลืมวัด stack ไม่รู้ตอนนี้รองเท้าแห้งหรือยังขออภัยด้วย อ่ะ เรามาวัดคู่นี้กันก่อนนะครับ ว่า stack height เท่าไหร่ 43 35 ครึ่ง drop ราวๆ8หรือ 7.5 นะครับ ข้อเท้า หุ้มเต็ม หนา พอสมควรไม่หนาสุดๆนะแล้วก็ ฟองน้ำค่อนข้างแน่นมีช่อง runner loop นะ Five Speed เป็นรองเท้าที่ผม แนะนำคนเริ่มไปหลายคนแล้วก็หัดวิ่งนะน้ำหนักตัวเยอะมันรองรับดีเพราะว่ารองเท้า ไม่ยุบมาก เรามาบีบให้ดูกัน รองเท้ามีอะไรแอบอยู่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรกับ Five Speed คู่นี้เดี๋ยวเราหา Five Speed อีกคู่หนึ่งไม่เจอนะรุ่น2อยู่ด้านนอกบ้าน อย่างแรก มันเห็นยากหน่อยนะ นี่ฟึบ มันเป็นพลาสติกนะ เป็นโครงช่วยเสริมนะครับมีทั้งด้านนอกด้านใน เสริม นะติ้งต่างว่ามันช่วยเพิ่ม stability ความมั่นคง มากขึ้นโดยไม่ต้องใส่ โฟมแข็งๆแต่เขาใช้พลาสติกค้ำไว้เองเพื่อให้รองเท้ามันยุบน้อยบางคนก็จะบอกว่ามันเขียงไปหรือเปล่านี่นะแล้วก็ แผ่นตามลงมาถึงบริเวณนี้นะมีพลาสติกค้ำขึ้นมาบริเวณอย่างนี้ ยาง หนาแบบว่า ชีวิตจะไม่ให้รองเท้าพังเลย ลองดูความหนานะ นี่ หนาเกือบ3 มิลถ้ารวมทั้งดอกแล้วนะครับ ความเหนียว รูดให้ดูนะ ไม่ขาดไม่พังนะแล้วก็เหนียวใช้ได้ เปิดโฟมเป็นรอยแบบนี้ยางยาวเต็มแบบนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า transition ดีรวมทั้ง พลาสติกนี้ด้วยและวิ่งตอนแรกคนที่ไม่เคยวิ่งรองเท้าแน่นจะบ่นเพราะว่า ยางที่หนาและเต็มแผ่นแบบนี้มันจะรั้งรองเท้าแบบนี้ เห็นไหมว่ารองเท้า งอยาก นะครับ งอยากมาก การ transition มันจะดีการกลิ้งมันจะดีแต่ว่า ช่วงแรกมันจะตึง นะตึงประมาณหนึ่งเลยทีเดียวก็ต้องใช้ไปสักพักหนึ่งโฟมก็ อย่างเท่าที่เห็นนี่แหละนะ ไม่ได้นุ่มจ๋า แต่ไม่ได้ยวบ ไม่ได้นุ่มจ๋าแต่ไม่ได้แข็งโป๊กโป๊ก นะไม่ใช่มียวบ นี่ประมาณนี้ นะ ฮึบ ฮึบ กล้องอันนี้มัน จ่อยๆมันมัวมัวนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็อ่ะบีบใช่ไหมต้องบีบด้วยนะ ฮึบ ใช้แรงพอสมควรคนที่น้ำหนักตัวเยอะ จะชอบรองเท้าแบบนี้ แบบผม นะ อยากให้ ทำความเข้าใจกันสักใหม่นิดนึงเรื่อง ความนุ่มความแข็งของรองเท้ารองเท้าที่นุ่มที่สุดไม่ใช่รองเท้าที่ดีที่สุดนะมันถ้ามันนุ่มเกินไปมันรับน้ำหนักไม่ไหวรับแรงกระแทกสลายไป บางคนบอกว่าดูคลิปที่ผมทิ้งลูกเหล็กแล้วบอกว่า 1. มันจะไปรู้ได้ยังไงว่าการ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ test ง่ายที่สุดคุณไป test ตรงนี้นะครับมันผ่าน ผ้า upper มันบอกไม่ได้หมด นะสองคือ บอกว่าส้นคุณลงส้นหรือเปล่ามันตรงนี้มัน test ง่ายแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรเลยที่เรา test กันตรงนี้เพราะว่าตรงอื่นมันไม่สามารถ test ได้ และ3คือเขาบอกว่าทำไมต้อง test ผ่าน insole แล้วเวลาคุณวิ่งคุณใส่ insole ไหมครับคุณก็ใส่ insole วิ่งนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้อง นะผมว่ามันค่อนข้างเข้าใจง่ายที่สุดละ insole เป็น ไม่ใช่ฟองน้ำไม่ใช่ ฟองน้ำนะเป็นโฟมอัดแน่นนะครับนุ่มแน่น ผมมีความคิดชั่วร้ายแล้วว่าจะเอา insole อันนี้ไปไหนดีนะ ความหนาพอเหมาะไม่หนาเกินไป ไม่นุ่มเกินไปนะครับแล้วก็ ไม่แข็งเกินไป ลิ้นหนาพอประมาณมีรูระบาย เปิดไฟ พิสูจน์กัน อารมณ์ประมาณนี้ นะ ถือว่า โปร่งพอสมควรไม่มีรูแบบกายภาพชัดเจนนะแต่ว่าตาค่อนข้างห่างนะผ้าค่อนข้าง ละเอียด เนื้อ ฟังเสียงหน่อยไหม อารมณ์ประมาณนี้ ให้ คำตอบได้ว่ารองเท้าคู่นี้ทำความสะอาดง่ายไม่เลอะยาง โอเคนะครับความโค้ง มีพอประมาณจะไม่เป็นรองเท้าที่เร่งเร้าเกินไปแต่วิ่งสะดวกไหล โดย บริเวณหน้าเท้าสูงเกินระนาบมาแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งนิ้วเท้าจะไม่แอ่นมากนะเท้าจะอยู่อารมณ์ประมาณนี้แอ่นขึ้นนิดเดียวนะครับทำให้วิ่งได้สะดวก สบายยาง ให้มาจนถึงนี่แต่จริงๆอ่ะ คือถ้าถึงเนี้ย มันจะ กินได้อีกตลาดหนึ่งคือ เหมาะกับการเดินด้วย นะเดินง่ายเดินสะดวกเพราะว่า ยางมันมาถึงตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าโฟมมันจะพังซะก่อนโหยางหนาจริงๆนะแล้วเมื่อไหร่รองเท้าคู่นี้มันจะพัง นะ upper ดีจริงๆ upper เป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็ เนี่ยมัน ก็ให้ตัวได้นิดนึงนะ ทำความสะอาดง่ายแน่นอน เมื่อกี้งอให้ดูแล้วใช่ไหมว่ารองเท้างอยาก เพราะว่ามันมีแผ่นดามดามอยู่นะนิดนึงช่วงท้ายช่วงกลางท้ายมันไม่ใช่รองเท้า stability แต่มันมั่นคงแน่ๆ กลางเท้า เลี้ยวพอประมาณนะไม่ใช่รองเท้าที่กลางเท้ากว้างสุดๆแล้วก็ไม่ใช่รองเท้าที่ แคบมากๆรองเท้าที่แคบมากก็จะเน้นซิ่งมากนะในขณะที่รองเท้าที่ กว้างมากก็จะซิ่งไม่ออกนะครับการควงเท้าก็จะช้ากว่า โหงวเฮ้งเท่าที่ดูผมว่า ตบในจิ๊ดเดียว นะตบเนี่ยรองเท้าจะตบในนิดนิดนิดหนึ่งนะแต่ไม่เป็นปัญหาและตบแล้วหยุดเพราะว่ามี เนี่ยพลาสติกตรงนี้นะครับค้ำทั้งอันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปลองวิ่งดูนะ สีสวยนะใส่ประจำวันใส่ง่ายนะครับเดินสบายแล้วก็ ทนทานราคาไม่แพงรู้สึกจะตกอยู่ที่พันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ารองเท้า Xtep ราคาอยู่แถวนี้แหละถ้าเป็นตัว Daily ทั่วไปนะ ตอนนี้ตัว Daily ทั่วไปในระดับค่อนข้างสูงของเขาเนี่ย ทำราคามาน่ากลัวมาก นะจน Daily ที่ก่อนหน้านี้ราคาต่ำๆเช่นแบบเป็นตัวแบบทั่วไปทั่วไปหน่อยไม่มีพื้นยางเต็มๆแบบนี้มีโฟมบ้างนะครับสลับกับยางบ้างอะไรอย่างเงี้ย ราคาทำลงไม่ได้เจอพวก แบรนด์เดียวกันเองนี่แหละเอาตัวบนๆมา ลดราคาซะโหดร้ายจริงๆนะโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนกตะขาบสวัสดีครับ